โอกาสวาระ ปีใหม่ไทยที่จะถึงนี้ ทางวัดหนองบอนธรรมารามธรรมภาพ หลวงพ่อสาครคุณวโรหรือว่า พระอธิการสาคร ซึ่งเป็นเจ้าอาวาส ก็ขออนุโมทนากุศลที่ นะสาธุชนที่ ได้บำเพ็ญกันมาตั้งแต่ ต้นจนถึงปัจจุบันนี้นะด้วยบุญกุศลนี้จงเป็นตบะเป็นพระปัจจัย อำนวยอวยพรให้ท่านสาธุชนทั้งหลาย จงมีแต่ความสุขความเจริญ ปรารถนาสิ่งประการใดที่เป็นไปโดยชอบ ประกอบไปด้วยประโยชน์แล้วก็ขอให้สำเร็จสมความปรารถนาทุกๆสิ่งทุกประการตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หรือว่าตลอดปีใหม่ที่ของไทยซึ่งเป็นประเพณี อย่างหนึ่งที่คนไทยเราเรียกว่าเป็นปีขึ้นปีใหม่ไทย ตลอดปีตลอดกาลเป็นนิจเทอญ